พ่อพี่ต้นนิสัยไม่ดีเลย พาเพื่อนหนีเรียน ส่วนใครคิดถึงโรงเรียนฝากกดไลค์หน่อยตะเอง
เข้าเกมมากด play พี่อุ้มปกติพี่อุ้มชอบเรียนหนังสือหรือชอบหนีเรียนไหมครับ
เรียนหนังสือครับ
ผมไม่เชื่อครับวันนี้กูจะพามึงหนีเรียนครับ
ไม่ผมไม่หนี
<laughs> ไม่หนีก็อยู่นั่นเราต้องสามัคคีกันเพื่อจะกลับบ้านดิโรงเออโรงเรียนนี้ครูใจไม่ดีไปกระทืบครูโชว์เลยไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนักเรียนอย่าไปหาทำนะ
อ้าวเหรอ
มาแล้วพี่อุ้มออกมาดิครับ
ใจ
เดินออกมาดิครับยืนหน้ารออยู่ทำไมครับ
ก่อน แป๊บหนึ่ง ไป
ไปพร้อมที่จะหนีเรียน เหยียบเหยียบเราต้องสามัคคีกันตามที่เราเคยเล่นแบบสามัคคีมาเอาพี่บอกไง
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเหยียบสิอาจารย์มันจะตื่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาละ
เหยียบก่อน
ใจเย็นดิครับมึงอย่าเพิ่งหัวร้อนอันนี้อันนี้ให้ใครไปก่อน
เออ เอามามา
ให้กูไปก่อนนะ
ไปก่อนเลย
โอเค กระโดดโอ้ด้านล่างเป็นอะไรวะนะ มาพี่อุ้ม
จัดไป
ถึงทีคุณแล้วครับพี่อุ้มครับ กระโดดมาเลยครับอย่าล่วงนะครับ
อันนี้ยังอันนี้ยังง่ายอยู่เฮ้ย
ง่ายอ่ะง่ายก็ได้ครับ
ไปไป
โอเค
อาจารย์อาจารย์หลับอย่างเดียวเลยนะอาจารย์
หลับยาวเลยอาจารย์ไม่ตื่นหรอก เราต้องรอดจากอาจารย์ให้ได้เว้ย
เฮ้ยสโนว์บอร์ดอย่าเลย <laughs> อย่าไปใกล้มัน
ของเติมของเติมครับ อันนี้ยังไงเนี่ย
เออไปดิ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิดทางให้คุณครับพี่อุ้ม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ
แล้วเออมาทางสีน้ำเงินมาทางสีน้ำเงิน ไม่ใช่ทางนั้น เนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ <laughs> ไม่ไม่มีใครเหยียบสีเขียวให้นั่นน่ะ <laughs> มาทางนี้ครับเออกระโดดดิกระโดดดิอย่าลื่นดิ
<laughs> นี่
เออสีชมพูใครจะไปก่อนโอเคเดี๋ยวกูไปก่อนก็ได้
ไปก่อนเลย
โอเคพี่อุ้มมาสีแดงรีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวนะ เรากลับแล้วแล้วตอนมาเรียนเรามายังไง
เออตอนมาเรียนกูอยากรู้ว่ามายังไงเหมือนกันตอนนี้ทำไมต้องกระโดดอะไรวะ <laughs> เอ้าพี่อุ้มมึงไป
เอ้ยต้นต้นขอโทษ <laughs>
โอ้พี่อุ้ม
เสียงหัวแบบเสียงหัวเราะแบบไร้กาจ
ยังหัวเราะเราพร้อมที่จะหนีเรียนตลอดเวลากระโดดไปเออ
เออว่ะ นี่
เออ
แล้วเราไปไงอ่ะ
ต่อไปทำอะไรกัน ต่อหัว
นี่ไงให้ต่อหัวเนี่ย
อันเดี๋ยวกูขึ้นหัวมันก็ได้
ไปเลย
โอ้โหแล้วก็มาเหยียบอันแดง อ่ะพี่อุ้มปีนบันไดขึ้นมา เออแล้วก็เหยียบสีเขียวเหยียบสีเขียว เหยียบสีเขียว
เหยียบเขียว
เออ
เดี๋ยวนะ
กระโดดลงมานี่หรือเปล่า
เดี๋ยวเหยียบไม่เดี๋ยวเหยียบแดงเดี๋ยวเหยียบแดง
ส้มส้ม แล้วกูต้องเหยียบสีอะไรให้มึงสีเขียว
เออนั่นแหละถูกต้อง
สามัคคีคือพังคือพลังหรือพังไม่รู้เหยียบสีส้มกระโดดขึ้นมา
พลัง กระโดดแทมโพลีน
แทมโบลีนขึ้นมาใส่ลวดเหล็กตะแกรง
ป้า เอาสีไหนเนี่ย
สีชมพู ต่อไปน่าจะลงอาหารหรือเปล่าวะไม่รู้เดาเอา สีฟ้าสีฟ้า
อ่ะอยู่นั่นก่อน
ฟ้า
เออนั่นแหละ
มียากกว่านี้ไหมครับ
สไลด์ลงไปเนี่ย
เดินเฉยๆก็พอละสีชมพูสีชมพู
สีชมพูอีกเลยอ้าวไปจัดไป
เออแล้วผมก็จะเหยียบให้คุณนะครับพี่อมสีอะไรสีไหนก่อนครับตอนนี้กูมองไม่เห็นมึงเลย
ชมพู สีชมพู
อ่ะสีชมพูละ
เออ สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
เออนั่นแหละอย่าพึ่งนะ
เออค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไม่ยากเลยวะเฮ้ยง่ายๆเอง
ชมพูชมพู
ง่ายๆเว้ย
สไลด์ไปมันยังมันเพิ่งด่านแรกเองอย่าเพิ่งนี่ดูดูก่อน
<laughs> กูดีใจไปรอแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ให้ใครไปก่อนครับให้ผมไปก่อนไหม
ดูก่อน อันนี้
อัน
หรอ
อันนี้เหยียบสีสีฟ้านะเอาไปก่อนก็ได้ไป เดินไปก่อน
อ่าเดี๋ยวไปก่อนเลยนะแล้วก็
เออ
สีแดงสีแดงสีแดง
สีแดง
เออ
สีเขียว
สีเขียวสีเขียว
ต่อไปสีส้ม
สีส้มสีส้ม สีแดงเนาะต่อไปเหยียบสีแดง
น้ำเงินก่อน น้ำเงินก่อนดี
เอาน้ำเงินก่อนเหรอ
กูยังไม่เข้าน้ำเงินเลยอ่ะแดงเลย แดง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 
แดง
เขียว
เขียวเนาะ
ส้มเหยียบไปเลย เอามาหาย
เออนั่นแหละ โอ้โหรอดมาได้เฉยว่ะชีวิต
อันนี้อันนี้เรารอดจากโรงเรียนแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหท่อระบายน้ำเหล่านี้
น้องๆครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ
ก่อนจะติดตามให้ผ่านด่านก่อนครับค่อยติดตามครับ <laughs> มาครับพี่อุ้มครับ เหยียบสีแดงนะครับ
เอ้ยผมจัดไปจัดไป
สีเขียวสีเขียวมึงจะไปไหน
สีเขียว
เออสีแดงสีแดง อืมมาแล้วผมจะเหยียบให้คุณครับพี่อุ้มครับ
เออ แดงแดงแดง
อืม
เขียวเขียวเขียว
มึงขึ้นมาจากตะแกรงก่อนนะ <laughs> ขึ้นมาก่อนเออ
แดง
อ่ามาดิ
แดงหน่อยเออ
ต่อไปใครจะไปก่อนไปก่อนก็ได้ไป
แดงแดงไง
เออการหนีเรียนที่ยากมากครับ
เขียว บอกแล้วอย่าหนีเรียนตั้งใจเรียนเถอะ
<laughs> มันไม่มีนักเรียนแล้วเมื่อกี้เรียนเราสองคน ต่อไปแดง
แดงมา เขียวดิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าด
แดงกับเขียวี
ไม่มีอะไรวะ มึงเหยียบก่อนก็ได้
ไป
เข้ามาด้วยกัน ปีบันได
ไป
เอ้าผมไปชนพี่อุ้ม
โอ้โหแล้วใครมัน
ขึ้นบันไดไปเลยครับเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะตามไป
ทำถนนแบบนี้วะ
มันท่ออะไรสักอย่าง ไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยต้นออกออกไงอะ
ออกไม่ได้ มานี่
โห โหแต่หัวว่ะ
น่าจะเป็นเขาวงกตนะ เราต้องเฮ้ยนี่ไงทางออกเจอแล้ว
ใช่เหรอ
ต่อไปจะไปห้องแลบเลยเหรอห้องวิทยาศาสตร์แล้วต่อไปให้มันชี้ให้เราไปห้องวิทยาศาสตร์เอ้ยครูมาแล้ว
เอ้า
โอ้ครู
อาจารย์
ผมไม่ได้หนีเรียนผมแค่จะกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ให้มาเอากุญแจพี่อุ้มมาเอากุญแจก่อนพี่อุ้ม
กุญแจกุญแจ
ไปเอากุญแจก่อน
เฮ้ยไอ้ยากูโดน
อ้าวเรียบร้อย
กูโดน
อันนี้น่าจะเห็นครูคนละคนนะในแมป มึงไปเอากุญแจก่อนแล้วก็ไปเปิด รอมึงนะพี่อุ้มมึงอยู่ไหนนี่นี่มานี่มานี่ นี่มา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 นี่
ไหนล่ะ
มานี่ตามกูมานี่
เดี๋ยวอาจารย์มันอยู่นี่กูต้องวิ่งอ้อม
นู่นนู่นนู่นมึงวิ่งตรงไปนู่นไปเอากุญแจไปเอากุญแจก่อน
จัดไป
เออ มึงไปเอากุญแจมาแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็เดินตามลูกศรแล้วก็มาเปิดเนี่ย
เออ ตามลูก
อู้เปิดแล้วเปิดประตูแล้ว
จารย์จารย์วิ่งไล่กูอยู่
ผมรอคุณอยู่ครับพี่อุ้มครับเอ้าแล้วแล้วกูวิ่งกลับมากุญแจกูหายเอ้ยไม่เป็นไรผ่านด้วยกันได้เออ
ว่า
ไปไหนอ่ะ
ว่าถ้าเป็นอย่าง
อันนี้ให้สลับสีกันมา
ลาออกเหอะ
ลาออกจากโรงเรียน
กูว่า
อย่าเพิ่งโดดไปดี มึงเข้าเลือกสีก่อนเข้าเลือกสีก่อนกูเอาน้ำเงินกูเอาน้ำเงิน
ไม่แค่อยากลอง
มานี่
ต้นกุญแจกุญแจกุญแจอ๋อเออว่ะไม่เกี่ยวเนาะ
กุญแจอะไรเรา มึงไปเอาแดงดิเอาคนละสีเออ
โห
อันอันนี้อันนี้ไม่เหยียบหัว
กูไม่อยากจะเชื่อเลย
<laughs> ด่านนี้ครับทำให้พี่อุ้มหัวร้อนมาแล้วเมื่อในอดีตเรียบร้อย
เอา อ่ะเอาใหม่
เออมันจะมันจะ
สีแดงเนาะ
เออแดง มึงขึ้นหัวกูดี <laughs> กูยืนให้มึงขึ้น
ไม่ต้นเนี่ยเนี่ยต้องมายืนจุดตกพอดีมา
ให้ยืนตรงไหนตรงนี้
ไปอีกไปอีก
เนี่ย
ไปอีกเออไปอีกอีกอีก
มันมีเส้นบอกอยู่ไว้ดีๆมึงจะทำอะไร
เออนั่นแหละ
<laughs> มันไม่ถึง
ไม่โดดเร็วเกินเลย
กูบอกกูลาออกแล้ว
อ๋อต้นเราขี่หัวกันแล้วแล้วแล้วมึงเดินไปได้ไหม
<laughs> ไม่รู้มึงลองทำดูดิขึ้น
เออ
นะเดินมา
ไปเออ
มึงโดดไปเลย กูกู กูจะโดดเอาดีกว่า
เอาดอโอเคมา
ไม่ไม่ไกลเกินไกลเกิน เออ
เออทำได้นะ
มึงจะทำไงเธอมึงจะเดินมึงจะโดด
ไป
เดิน
เอ้ย
เอามุมง่ายๆโดดใส่หัว เออโดดใส่หน้าต่างก็ได้
เอา <laughs> ชิบหายละ
โหอะไรวะอันนี้ห้องน้ำไม่ไม่ให้เข้าห้องน้ำ
มาดิมาดิพี่ต้น
อันนี้ต่อหัวกันเหรอ ต่อ
ไม่ใช่
ต่อหัวกันถูกแล้ว กูต่อเอาแล้วมึงกระโดดออกทำไม เหยียบสีสี
มันให้กระโดดบนศีรษะ
ก็ถูกแล้วไง สีเขียว ไอ้ปวด
โอ้โหลงมาก็เขียวเลยเหรอ
ปวดเยี่ยว <laughs> ปวดฉี่ทำไมโถมันสูงอย่างวะ เอาก่อนครับพี่อุ้มครับมาเลยครับ
ไว้ให้เด็ก
คุณมาเลยครับพี่อุ้มครับ
ไว้ให้เด็กโป่งไง
ฉี่ไม่ถึงนะโถผู้ชาย
นี่
อันนี้เหยียบสีแดงปีนบันได
ตั้งแต่มีเมาส์ ตั้งแต่มีเมาส์ใหม่เก่งขึ้นเยอะ
เมาไม่เกี่ยวเสียเดียวได้หมดซ้ายหรือขวาไปขวาแล้วกัน
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย
เออขวาลายถูกแล้วแหละรอผมด้วยดีพี่อุ้มทางไหน
นี่
โอ้โหยังไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วเนี่ย
ไปก่อนเลยอันนี้ทางเดิมเปล่าวะ
เออว่ะมันคล้ายๆไม่แน่ใจสีส้มดิอืม
ส้มแล้วจ้ะ
ต่อมาสีน้ำเงินต่อไปสีไหนครับ
จัดไปสีเขียว
มึงเหยียบให้มึงอีก
เขียว
เอาเหรอ
ส้ม
เออ
ส้มแล้วก็ฟ้านะจ๊ะ
ฟ้า
แล้วก็เขียว
มึงไปเหยียบนู่นเดี๋ยวดูไปเหยียบให้ก็ได้กูอยู่นี่แหละไปดิ
เออส้มส้ม
เออ ไปเลยไปเลยไปเลย
ฟ้าฟ้า
ฟ้าไปเลยไปเลยไปเลยเหยียบให้ผมครับพี่อุ้มครับส้ม เอามึงจะรีบออกมาทำไมมึงได้เริ่มใหม่นะเนี่ยโอ้ my god ตายเด้อ ส้มส้ม
ส้ม
น้ำเงินฟ้า
เออนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากพี่ต้น
เก่งบ้าอะไรกูล่วงกูอัพให้กระโดดขึ้นไป โอ้
เดี๋ยวนะ
น้ำเงินก่อน
อันนี้
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ส้มส้มส้มดิ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเขียวโอ้ไม่สูงหรอกสามชั้นอ่ะบอกบอกผมมาครับสีอะไรครับ
อ่ะ สี สีสีฟ้า
เขียว
สีเขียวหน่อย
เออเมื่อไหร่เราจะออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้วะอันนี้อะไรเนี่ยครับไปไหนวะ เอ้าโดดลงเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงจะขึ้นบันไดไปทำไมเนี่ย อ๋ออุ้มกูรู้แล้วไปเหยียบไปเหยียบสีฟ้าให้หน่อยมันจะมีที่เหยียบอยู่ด้านบนนู่นขึ้นไปเหยียบไป
อ๋อ
ผมอยู่ด้านล่างครับคุณขึ้นไปเหยียบแล้วครับ
ต้องแล้ว
เดี๋ยวเหยียบไปอย่าเพิ่งออกนะเว้ยกูล่วงเลยนะเนี่ย เฮ้ยต่อไปเด็บเหยียบแดง เดินผ่านกระจกไปเลยเดินผ่านกระจกไปเลย
แดงไหน ฮะ
เหยียบสีแดง
ไหนสีแดงอ๋อมันเป็นกระจกนี่ว่ะ
เออเป็นกระจกเดินได้เดินผ่านได้โอ้ไม่หนีเรียนรอเนีย ต่อไปส้มหาส้มดิส้มอยู่ไหนวะ
ส้มอยู่ ส้มเน่า
ส้มเน่า ส้มเน่าก็ไม่กินเลยครับเดี๋ยวท้องเสียต่อไปสีชมชมพูต่อไปต่อไปแดง โอ้ระวังล่วง
แดง
แดงกลับไปนู่น ก <laughs> ลับไปกลับมาพี่ครับ
โคตรไกล
เออ ต่อไปน้ำเงินโคตรหลายด่าน
น้ำเงินแล้วเลย
น้ำเงินก็ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนเฉยๆขึ้นบันไดละโอ้โหมึงมึงก็ได้เดินมานี่เลยพี่อุ้มมึงมานี่เลยมานี่เลยเดินตรงมาเลย เดินตรงมาเลยโคตรง่ายเลย
เอาเหรอ คนมันเท่
เออไม่เป็นไรเฮ้ยอันนี้เหยียบเฮ้ยอันนี้น่าจะ ได้กลับบ้านแล้วกดมาดิพร้อมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่ต่อสู้กับอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร
บอสคูโอ้โหโห
อะไรเนี่ย
บอสคูตัวเดียวกันปะวะ
ยิงหัวเนี่ยยิงหัวเลย
เออยิงหัวแต่ยิงตรงไหนมันก็เลือดลดเท่ากันนะโอ้โหเลือดมันพันห้านะตัวเดียวกันปะเนี่ยหรือคนละตัว
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันโอเค เออมันทีมเวิร์กเนาะมันต้องตัวเดียวกันดิ
เออเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อยหรือยัง
โอ้เลือดมันเป็นพันน่ะยิงห้าสิบเองโอ้คูบอสเอ้าเรียบร้อยแล้วเหรอชนะเข้าประตู
เฮ้ย ชนะว่ะ เข้าประตู
winner คุณคือผู้ชนะ
เรียบร้อย
แล้วเราก็มาตรงไหนเนี่ย เรียบร้อย your escape มาท่านผู้ชมแล้วก็นี้เรียนได้แล้วนะจะเอาพี่มึงไปด่านอื่นแล้วเหรอ <laughs> เรียบร้อยเอาแล้วทำไมผมอยู่มุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์
ไม่อันนี้ด่าน
subscribe ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมที่จะไปติดตามพี่อุ้มด้วยนะครับผมโอเคแล้วครับผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปเร็วไปเร็วครับไปเร็วไปเร็ว